คุกกี้
อืม
วานิลา
เพื่อนเขาโพสต์ปีใหม่แล้วมีอะไรจะบอกเราไหมอยากจะบอกว่า
<chuckles>
ถ้าสอบได้เกรดสี่เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อของขวัญให้ ขอสักสี่ตัวผมให้เลย
<laughs>
ขอ
เกรดสี่สี่ตัวเหรอ
ขอวิชาหลักนะขอวิชาหลักด้วยวิชาย่อยมันเก่งเกิน
แบบวิทย์คณิตอังกฤษอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าฮะ แต่ผมไม่ดูถูกนะแต่ มันอันนี้อะ มันก็เก่งอ่ะ ก็เก่งอ่ะแต่วิชาที่ไม่ใช่วิชาหลักอ่ะ
ก็เก่งไง
โดยเฉพาะ พละอันนี้ดิ ก็เนาะ พูดมากไม่ได้แต่เราจะโดนเขาเตะปาก
<chuckles>
เขายิ่งอยู่ใกล้ๆบ้านผมอยู่
เพิ่งเคยเห็นเนี่ยคุกกี้รสผลไม้
น่าอร่อยอย่างนี้อ่ะวันดีที
มีด้วยเหรอวะ เอ้ยไปดูดอัด
บอกแล้วพี่มันดูดมาพี่ก็เอาหลอดดูดกลับแม่งเลย วันดีที
ไปดูด
อืมผมได้อีโมจิเอ้ยผมได้กิฟต์มาแล้วพี่เอามาจากอันนี้เลย
อะไร
เอา เอามาจากเว็บเลยขโมยเข้ามา ขโมยขอไม่ได้เขาไม่รู้จะขอยังไงดี เดี๋ยวเอามาใช้ก่อนแล้วกัน เป็นกิฟต์ ตัวอีล่า
อ๋อนี่ไง ของพี่สองของพี่เยอะมากของพี่อะ
อ๋อผมเอาให้มามาลกไงผมเลยเอามาแค่สองอันพอ ผมจะอะไรเยอะแยะ
ตามจริงพี่มี พี่มีกิฟต์อันหนึ่งอยู่
ฮะพี่มีกิ๊ก
กิฟต์กิฟต์
รอจอคอม จอคอม พัง
Drone has located a bomb.
<laughs> เรียบร้อยโอ้โหได้หยิบกาลีอะไรอย่างงี้มา วิจิ๋ว
เนี่ย กิฟต์
สวัสดีคนดูสามคนนะ
อันแรกคือไลฟ์
อืม
สวัสดีฮะ
มือพี่พีแน่เลยกว่าแล้ว ไอคนนึงก็เดาเป็นคนที่รู้จักแน่ๆเลย
ก็ตัวเองดูอะ
Ten seconds to go.
อืม ไม่อะพี่ผม
อยู่อะ
Five seconds.
น่าจะมันน่าจะนับแหละใช่มันนับมันนับ น่าจะทิกป่ะ ดูทรงน่าจะทิก
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ไม่รู้สินะ คุ้มกันให้หน่อยแล้วกัน
พี่พีพี่พีเคยเจอว่าคุ้มกันแล้วหัวแตกเองอะ
เออ
ผมว่ามันดิด
คลิกไหมเอ่ย
ทิกไหมแต่ผมเอาไปดูให้
มีแบนดิตเหรอ
ไม่ทิกพี่ไม่มีตัวทิกไม่มีตัวทำทิกเอาเลยเอาเลย อ่ะยิงเครื่องอันนี้ให้ละ เสี่ยวตัวบนมา เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
มาเห็นอีกตัวหนึ่งเล็งอีกตัวแต่ได้ตัวเนี้ยพี่พี พี่พีดูข้างบนให้ผมหน่อยนะ
ไม่ได้ดู
หน้าต่างบนอ่ะดูให้หน่อยดิเผื่อแม่งโผล่ออกมาสนุกเลยนะ
อ่ะดูให้ เออ
You have dropped the defuser.
เพื่อนเราก็รีบเข้าเกิน เฮ้ย
เฮ้ย
วิจิวหน้าต่างบนบนนู่นเลยอ่ะ
โอ้ไม่ได้ ไม่ทันละ
แม่งเกิน
You have located a bomb.
เห็นแล้วนะแต่ไม่ทันละ
เห็นแล้วเหมือนกันพี่แต่ก็ไม่ทันเหมือนกัน เราไม่น่ารีบเข้าตรงนี้เลยน่าจะเปิดให้เพื่อนตรงนี้ก่อน
จบแล้ว
เอาอะไรพี่ ไม่แน่เพื่อนอาจจะเก็บสีได้ เราต้องเชื่อใจในตัวเพื่อน
อืม
ผมเปิดมายังวะ อืม
เปิดยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว นึกว่าจะยังไม่เปิดไง
ไม่เปิดที่มีฮา
ผมจะเปิดเพลงใน ยู บี เอส ยู บี เอ้ย U <laughs> โอ บี เอส ยัง ไงไม่ให้ตัวเองได้ยินเสียงเดียวพี่
Down to one friendly.
โหลดเพลงมาแล้วก็เปิดให้มันวนซ้ำไว้อย่างนี้ไหม
ฮะ คือยังไงไม่เข้าใจ
จะเปิดแล้วขี้เกียจฟังด้วยเปิดเฉยๆในไลฟ์อ่ะ
อ๋อ ต้องไปโหลดเพลงมาแล้วเอาเข้า โอ บี เอส อ่ะมันจะมี
ยังไง จบยังอ่ะเมื่อกี้เห็นฮัสสู้อ๋อ รู้สึกว่าอยากจะตั้งค่าทั้งหน่อย stream ผมมัน delay ไปอ่ะ มัน delay เองเนี่ยผมไม่ได้ตั้งค่า delay
ก็ตั้งค่าใน YouTube ไง
ตั้งไหน
มันจะมี มันจะมีการหน่วงเวลา หน่วงช้าหน่วงเร็วอะ
ไหนนะ จบแล้วบอกผมด้วยนะผมขอหาก่อน
ได้เลย
นี่ตรงไหนอ่ะ
อ่ะจบแล้ว
เราแพ้เหรอ
ขับขัน เรียบ
อยู่ตรงไหนวะพี่พี่บอกผมหน่อย
เอ่อ
จบเกมนี้ก่อนก็ได้อะไปผมไม่รีบ
อ่าแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เล็กไซ
ไม่ใช่ใต้ดินเนาะ
สักชั้นหนึ่งไม่ก็ชั้นสองนี่แหละ เชื่อผมสิพี่
ได้
<laughs> หัวใต้ดินมันไม่ใช่แล้วชั้นหนึ่งมันก็ชั้นสองแล้วล่ะ ไหนนะอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวมันต้องหยุด Live ก่อนวะ
เหรอ
ไม่รู้สิ
มันอยู่ตรงไหนอะ
นี่มันอยู่ตรงตั้งค่า stream อะใน YouTube อะ
อ่าตั้งค่า stream
มันต้องหยุด Live ก่อนอะ
จัดไป จบกินนี้หยุดสักสักช่วงเวลาหนึ่ง โอเค ขอ เล่นก่อน
Need to use your drone to locate a bomb.
เพราะว่าเล่นไปทำไปไม่ได้ สี่คนที่ต้องมีคนที่ผมรู้จักแน่เลย วิจิว
ชั้นหนึ่ง
Drone has located a bomb.
ห้อง ครัว
ยับ
เดี๋ยว บ้านเขาเก็บเสียงดีจริงๆเลยนะพี่พี
ทำทำแบบนี้ดิ
ภาพไหนอะ
Insertion in ten seconds.
ทำทำบ้านแบบเนี้ย
เก็บเสียงอะนะข้างนอกแม่งไม่ได้ยินข้างในเลย ชัดเจนอะ
Five seconds before insertion.
ข้างในคือลั่นเลยแต่ข้างนอกไม่ได้ยินเลยเลยอะ
Proceed to bomb's location and defuse it.
ชอบเป็น
อ่า เราได้
อ่ะ
กิฟต์ใหม่ละ
โป๊ะหัวแตก
โอ้แหลก
พี่ฆ่าเราเหรอ
พอแล้ว
พี่ผ่านเลย ออกมากับสเลสแล้วกันสเลสล่าสุดสเลสไปแล้วกู
เนี่ยดูบนให้หน่อยดิ
อ่าล็อกบันไดให้ก็ได้
ก็นั่นแหละ
ผมนั่งไม่ถูกท่าเล่นไม่ได้เลยพี่
มาเน็ตมามามา
พี่ผมเสียวน้ำบนมา
เน็ตมาล็อกตรงนี้ถ้างั้น ทุบดิ เออนั่นแหละ เน็ตล็อกบันไดให้หน่อย
The defuser is no longer in your possession.
โอ้ โหด็อก แม่งเข้าหัว มี ชิวอยู่ข้างบนอะ แตก
จิวตาย ผมจะเอายังไงดีวะเนี่ย
เออนั่นแหละ เน็ตไปจอยเพื่อนดิ
The defuser is now secured.
จอยกลางๆเลยกลาง
จึ๊บอืมหลบไม่ทัน
ม็อบม็อบอื อ
โอ้อะไรวะ อีกนิดเดียวจะนอนทันแล้ว
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวขอพัก stream แป๊บนึง พักคืออะไรผมต้องกดสิ้นสุดใช่ไหม
น่าจะใช่แหละ
เอาขี้เกียจอ่ะ
งั้นกดไอ้เฉพาะ โอ บี เอส ก็ได้ลองดู